ขึ้นเนาะ ลูกค้าสั่งมา 20 โล ไปตุ้มตีน ลงไปตุ้มตีน อย่าห้าวเด้ ห้าว ห้าวมันหนีเบิดเด้ เอาขึ้นมาเลย บ่ต้องไปยุ่งกับมัน ไปยู้ตีน ยู้ตีน เพราะมันของแน่นอนล่ะ เพราะมันหินหน่อยอยู่นั่นหลาย โอ้ แหผืนน้อยอีหลีนี่หว่า เอาว่าซั่นซั่นบ่
หินอยู่ไสนี่บ่หิน
โอ้ย ยู้ตีนมา ค่อยๆ หัวนะ แหหว่านออกซ้ำเขืองนี่แหละพี่น้อง
โอ้ ทางก็โตเลย
เอ้า
เป็นไงอยู่น่ะมันมา
จักโลนี่ จักโลนี่
สี่
อันนี้ 4 โล
4 โลครึ่ง ตีไปโลดน่ะ
อยู่หั่น 6 โล เป็น 10
10 แสน
ให้อีก 10 เอา ให้อีก 10 เอา ลูกค้าสั่ง 20 โล อ่ะ เดี๋ยวกำลังหา เอากวดนี่ละ กวดเอาเนาะ สระนาลุงพวนพาแซ่บนั่นล่ะ ผู้เฮ็ดอาหารเฮ็ดไปเด้อ ก้อยเด้อ ก้อยเด้อหัวหน้า ก้อยแซ่บๆ เด้อ มื้อใส่หมูแดงแหน่ บักกอกนำ เนี่ย กินข้าวป่านะ ต้ม มีต้มอยู่ครับ ต้มน้ำเลยครับ ต้มน้ำ
นักร้องแม่นม่วนไหม
เออ เอา หัวหน้า ข้างหม้อ นี่หม้อเอาไปข้างนี่ เอ้ย คัก กินข้าวป่าอยู่นาลุงพวน มึงคักบ่บัดนี้ เอา เพลงไอ้ดังเฮาจะฝากกู้เด้อ เอา พี่น้อง บัดที่นี่มีก้อยปลา สระนาลุงพวนมื้อนี้ โอ้ย เอาปลาขึ้นได้ 20 โลมื้อนี้ แต่อัน 5 โลมาก้อยกัน อ่ะ ก้อยกินกัน ผู้หนึ่งอัน เขาบ่กิน เขาบ่กิน นอนเปลอย่างเดียว อันนี้ก็มุ้ย มุนวงเสครับนี่ นักร้องดีเด่นในตำบลเฮา เสียงดี เสียงเพราะ สุดยอดครับ
ครับพี่น้อง
นี่ สุดยอดครับ ได้ทั้งเพลงช้า เพลงเร็ว ทั้งเพลงรำวงหยังก็ได้หมดครับ เนี่ย เพิ่นนี่ได้หมด
ฮ้อนๆ แหม
อันนี้ก็มาจากพุ่นนี่ มาจากไอ้หยังกว่า สะหวันนะเขต ว่ากันนะ มาจากไส
มาแต่เดินผู้ไทยพุ่นแหละครับ
ผู้ไทย ฝั่งลาว
เออ เอเฟอร์
เอเฟอร์ โอ้ มาจากฝั่งพุ่นหรือฝั่งพี้
ใช่ พุ่นละ มาแต่นคร
นคร โอ้
นครพนม
โอ้ นครพนม โอ้
มาขอกินอยู่ป่า
กินปลา มากินปลา
หลงทาง หลงทาง
มาสร้างหลักปักฐานอยู่พี้ก็มี มาบ่ เอา นี่นะ สระลุงพวนเด้อพี่น้อง เบิ่งเอา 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 พูด โอ้ย เอา พูดเท่านั้น เท่านั้น ผู้ใดนั่น ผู้นั้น เออ นักล่าหาปลา บัดนี้เอาปลาแล้วก็เอาไม้ลงเฮ็ดเหยาะเนาะ เฮ็ดเหยาะเอาเจาะไปถ้ากินสงกรานต์ พะนะเพิ่นว่า กิน เอามาพี่น้องมากินนำกันเด้อนี่ โอ้ย ก้อยปลา ย่างปลา ต้มปลา เอาเท่านั้นแฮงนั่นน่ะ หันหลังมาหยังอีก หันหน้ามากันน่ะ โอ้ โอ้ ย่างปลา จี่ปลาบ่ ย่างนี่จี่นี่
ย่างแซ่บ
ย่างยังแซ่บจักหน่อยเนาะ โอ้ โอ้ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง สุดยอด สุดยอด สุดยอด